โอ้ยจัสติกจัสติกจัสติกจัสจัสจัสติก จัสติกจัสติก จัสติกจัสติกอีกแล้วจัสติกอีกแล้ว ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ crboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะว่าจะหายนะพังพินาศหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมค่ะถึงเวลาที่ดิฉันจะต้องสู้แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในด่าน Attack ของโดราโดนะคะ ดิฉันเลือกเล่นป่าแมคครีค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ เพราะบางคนบอกว่าแหมบางทีนะคะ พี่บอสเล่น support เนี่ยเล่นซะบูเลย แต่พอเล่นตัวบูนี่เล่นมุ้งมิงมากนะคะ ซึ่งดิฉันก็ว่ามันก็จริงค่ะ <laughs> ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองบูแบบเต็มตัวนะคะ เล่นป่าแมคครีนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะพังหรือเปล่านะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ จะว่าไปภาพนี้ไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชม ถ้าจะสวยขึ้นต้องแบบนี้ค่ะ นี่ <laughs> เก๋ไหมล่ะคะโอ๊ยตายแล้วป่ายืนท่ามกลางทะเลทรายซาฮารานะคะอุ๊ยอีนี่ทำอะไรเนี่ย เอาอีพวกนี้ก็เล่นละคังกันใหญ่ค่ะดิฉันเล่นมั่ง <laughs> โอ้ยเล่นกันใหญ่อีพวกนี้นะคะ มีความสุขตายละ โอเคค่ะ ตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะคะ คุณผู้ชมตื่นเต้นน่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะ โอ้ยโอ้ยตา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 ยชีวิตชีวิตชีวิตนะคะ อันนี้เราแบบลองมาข้างหลังพวกนางกันนะคะ โอเคค่ะอุ้ยพวกนางไม่อยู่กันเลยเหรออ๋อนี่ค่ะ โอ้โอ้ตายตายตายข้างบนอุ้ยอีหอยอีหอยอีหอยอุ้ยอีหอยอุ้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 ย <laughs> อีนี่อะไรคือการที่แบบเพิ่งออกมาแล้วตาย ไม่เข้าใจตัวเองมากจริงๆ ดูสิคะ ดิฉันเพิ่งออกมาเผยโฉมได้แป๊บเดียวแล้วก็ตายคุณผู้ชม คืองงกับตัวเองเวลาเล่นสายบู๊อะค่ะ จะชอบเป็นแบบนี้ตลอด พอเล่น support นี่พริ้วมากนะคะ บอกเลย นี่แน่อีบ้า นี่อีบ้า อีบ้า โอ้ตาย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  มันมีอีนี่ไง sniper มาคุณผู้ชม โอ้โอ้ชีวิตชีวิตชีวิต นี่แน่อีบ้า อีบ้า อีบ้า โอ้โอ้โอ้ตาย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 อีนี่ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมดิฉันกลัว อีนี่ไม่ได้ค่ะ เราห้ามกลัวเราต้องบูนะคะ เพราะเราเล่นตัวบูแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ชีวิตชีวิตชีวิต มาค่ะมาค่ะ นี่อีบ้าอีบ้า โอ้ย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 อีบ้าอีบ้าหลบค่ะหลบค่ะอุ้ยไม่ทัน <laughs> แต่ชอบท่ากดชิปของป่าแมคครีนะอีนี่หมอบแบบสายย่อมากคุณผู้ชมอุ้ยแต่ทีมเราเก่งนะนางดันรถไปได้ถึงนั้นแล้วว่าอีนี่เหมือนแบบดิฉันไม่มีค่าในทีมเลยคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีความมีคุณค่าเลยดิฉันนะคะ ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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  หลบค่ะหลบค่ะ นี่แน่อีบ้า เอ้ยตายแล้วตายแล้วฆ่าได้แล้วคุณผู้ชม โอ้ยจัสติกจัสติกจัสติกจัสจัสจัสติก จัสติกจัสติกอีนี่ชอบจัสติกนะคะอีหอย แม่ป๋าจับฆ่าให้หมดเมื่อกี้จะบอกว่าแม่นะคะเราพูดว่าแม่ไม่ได้แล้วเราเป็นป่านะตานี้ เฮ้ยดันรถกันหน่อยอีพวกหอย <laughs> อีนี่ไอ้ดิฉันดันรถอยู่คนเดียวคุณผู้ชมดูดิ เอาอีนี่แล้วไปกันหมดเนาะ
I've secured the payload.
คุณผู้ชมมัน ไปกันหมดจริงๆเนี่ยดิฉันดันรถอยู่คนเดียว
Let's move it out.
<laughs> โอ๊ยตายแล้ว อีพวกนี้นะคะ ปล่อยให้ดิฉันดันรถอีบ้า โอเคค่ะเรามาหมอบตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวโดนสอย โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ยไม่มีใครดันรถจริงอ่ะอีบ้าให้ป่าดันรถคนเดียว อีพวกนี้โอเคค่ะริปเปอร์มาแล้วนะคะ มาช่วยดันรถหน่อยลูกมา ดีมากค่ะ อุ้ยแต่สะใจนะคะอย่างน้อยเราฆ่าอีฟ้าล้านได้ด้วยคุณผู้ชมแหมจัสติกนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะดันมาได้เยอะมากเลยค่ะ โอ้โอ้ชีวิตชีวิตชีวิต โอ้ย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  โอ้โอ้ตาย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  โอ้ยตายนะคะโอ้ยอยู่กันเต็มเลยค่ะ
Payload's moving up.
นี่แน่อีบ้า โอ้ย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 ตายนะคะไม่ไหวค่ะ วิ่งไปค่ะป๋าขา คุณผู้ชมว่าจะชนะไหมคะเกมนี้แลดูยากเหมือนกันนะ โอเคค่ะรีบไปข้างหลังต่อรีบไปข้างหลังต่อ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ อย่าได้เกรงกลัวใครหน้าไหนนะคะ ดีค่ะ นี้อีบ้าอีบ้ามันมีทางขึ้นข้างบนแม่อยากขึ้นอุ้ยอุ้ยมันอยู่กันเต็มเลยอ่ะ นี่อีบ้าอีบ้า อีบ้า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  อีบ้า อีบ้าอีบ้า อีบ้า อีบ้าอีบ้า อีบ้านี่ดีค่ะดีค่ะอีฟาล่านโอ้ยโคตรเกลียดมันเลยคุณผู้ชมดูดิ มาค่ะมาค่ะมาทางนี้ก็ได้ นี้อีบ้าตายค่ะเรียบร้อย นี้อีบ้าอีบ้า อีบ้า อีบ้าโอ้ยปอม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  โอ้ยฟาล้านฟาล้าน อุ้ยไม่ไหวคุณผู้ชมอีนี่ <laughs> พังมากอ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ลุมฆ่าแบบ รุมฆ่าเหมือนโกรธดิฉันมากนะคะอีพวกนี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเรารีบมาค่ะสวยนะคะ มาเลยจ้า อีพวกนี้ตายให้หมด จัสติกจัสติกอีกแล้วจัสติกอีกแล้วจัสติกไม่ดูตาม้าตาเรือ โอ้ย นี่แน่อีบ้าไปเลย อุ้ยคุณผู้ชมมันมากอ่ะ คือถึงแม้ดิฉันจะแบบเล่นแมคครีกากนะคะ ก็มันค่ะ คือสัมผัสได้ถึงความมันจริงๆคุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาไฮนูนแถวนี้เนาะ อีฟาล้าน ฟาล้าน ฟาล้าน โอ๊ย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  โอ๊ยตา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 ยชีวิต มาค่ะ มาตรงนี้ก่อน นี่เอายาก่อนสวย
Feel like a new man.
ๆ ดีค่ะ ดีค่ะ เฮ้ย มันอยู่ไหนกันเนี่ย โอ๊ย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 ชีวิต โอ้ยตาย อีนี่ก็แบบอุตส่าห์ลากดิฉันลงมาเนาะ หอยมากคุณผู้ชม <laughs> อีนี่แบบตายแบบอนาถกระเด็นกระดอนมากค่ะ มาค่ะป๋าขา อย่างรวดเร็วนะคะ จังหวะนี้ ไปเลยค่ะ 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 นี่เรามาไฮนูนต่อนะคะ ยังไม่หมดความหวังคุณผู้ชม ดีค่ะ หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างบนนะ เราจะไฮนูนแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันนะคุณผู้ชม โอ้ มันอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย โอเคค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มา ได้ตัวหนึ่งอีหอย <laughs> ได้ตัวหนึ่งแน่
Someone call the Undertaker.
อีบ้า โอ๊ย เดี๋ยวมันดึงดิฉันอีก โอ๊ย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 มีป้อมอ่ะคุณผู้ชม อุ้ยตายตายตายต้องกำจัดป้อมอย่างแรงค่ะ นี่นี่อีบ้า ค่อยๆนะคะ โอ้โอ้โอ้ชีวิต โอ้โห ป้อมมันอันติแล้วค่ะ อันตรายมาก ดีค่ะ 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 โอ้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 ย อีลิปเปอร์ อีลิปเปอร์ อีลิปเปอร์โอ้ยได้ได้ได้ ได้มากอีนี่ พังมากคุณผู้ชม แต่จริงๆเราดันเกือบเข้าแล้วนะ รีบเข้าค่ะ รีบเข้าค่ะ ใกล้จะชนะแล้ว ไปเลยค่ะ
Get this doggy moving.
อุ๊ย เสียดายไฮนูนอ่ะคุณผู้ชมบ้าหรือเปล่าอีนี่ <laughs> เขาฆ่ากันได้ 3-4 ตัวนี้ฆ่าได้1ตัวนะคะ คิดซะว่ายังดีกว่าฆ่าไม่ได้นะคะ โอ๊ยโอ๊ยตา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 ย ไปค่ะ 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 ดันมันก่อน ดันรถก่อน ดันรถก่อน โอ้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 ย ดันรถก่อน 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 โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ดีค่ะ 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 ป้อมพังแล้วนะคะ ดันเข้ามาแล้วคุณผู้ชม จะชนะแล้ว จะชนะแล้ว อีหอยดันเข้า โอ้ย คุณผู้ชมชนะ โอ้ คุณผู้ชมคืออึ้งมาก คือมันแพ้ไปแล้วอะค่ะ แล้วแบบ อีนี่อึ้งมาก สวยมากเลยค่ะบอกเลย เฮ้ย คือแบบคิดว่าแพ้แน่นอนอะเมื่อกี้อะอุ้ยตายแล้ว <laughs> เฮ้ย สวยมากเลยอะถือว่าเป็นการเล่นแม็กครีครั้งแรกของเราที่แบบเลิศอยู่นะคุณผู้ชม ถึงแม้มันจะแบบพังพินาศอะค่ะ แต่อย่างน้อยก็ชนะนะคะ <laughs> ถึงแม้จะไฮนูนฆ่าได้ตั้งหนึ่งตัวอีบ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาติดตามเกมต่อไปนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะด่าน Defense นะคะของ Anubis ค่ะ ดิฉันเลือกใช้อีเมยนะคะ เดี๋ยวแม่จะสร้างปราสาทน้ำแข็งเอลซ่านะคะ แล้วขวางทางเข้ามันให้หมดค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หวังว่าจะชนะนะคะ ตานี้ อันนี้คือโฉมหน้าทีมแล้วค่ะ ถือว่าเลิศอยู่นะ โอ้ เอาสิสู้ตายมากค่ะ แต่ละ คน
Our world is worth fighting for.
มาเลยค่ะอีเมยค่ะ
谢谢。
จะว่าไปนะคะ ไม่ได้เล่นอีเมยนานมากคุณผู้ชม
If everyone performs their function,
นางก็น่ารักดีนะอีนี่ดูสิคะ ตาย แล้ว
victory is assured.
น้ำแข็งเอลซ่ามากค่ะ เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ วิ่งมาเลยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ
Let's gather some valuable data on this mission.
โอเคค่ะนี้ทุกคนวิ่งมานะคะวิเมอร์ซี่สวยนะคุณผู้ชมอีนี่ ปีกสีทองมากค่ะ โอ้ยตายแล้วอี Widowmaker นี้ก้นแบบงอนมากค่ะอีนี่ เห็นไหมเพียงเท่านี้เราก็กั้นได้ทางหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยตายแล้ว เรากั้นทางไหนดีอะซ้ายหรือขวาดีอะจริง ๆ ควรกั้นทางนี้นะ เพราะว่ามันจะได้เข้าตรงนี้ไม่ได้ไงเนาะอย่างน้อยถ้ามันเข้าตรงนี้ค่ะ มันก็ต้องไปประจันข้างหน้าอยู่ดี เรากั้นตรงนี้แหละค่ะ เก๋ๆนี่ค่ะ แบบนี้เนาะ
兵墙升起来吧！
เก๋มากเลยคุณผู้ชม สวยๆใสๆนะคะ แปะสเปรย์ก่อนค่ะ น่ารักไหมคะคุณผู้ชม ดีค่ะ มาแล้วนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
Time for a new adventure.
มาค่ะ กั้นมันก่อนค่ะ กั้นแล้วนะคะ จังหวะนี้นะคะ โอ้โอ้ตายตายตายชีวิต โอ้โอ้ตาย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  โอ้โอ้โอ้ตายตายตายดิฉันทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยอีบ้านี่งงมากคุณผู้ชม ไม่รู้ไอ้เกนจิเข้าไปหรือยังเหมือนจะเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะโอ้ นี่แน่อีบ้าไม่ต้องเข้ามา
打击他们。
โอเคค่ะ ดีค่ะ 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 ทำมันไปค่ะ กั้นมันไปค่ะ กั้นมันไปค่ะ
过来。
นี้อีบ้า อีบ้า โอ้ยฟาล่านอยู่ข้างบน นี้เห็น เห็น เห็น โอ้โอ้โอ้ยตายตายตายอุ้ยเรียบร้อยฆ่าได้ด้วยคุณผู้ชม
Myself.
สวยๆเก๋ๆนะคะ
Watch this.
ดีค่ะ นี้อีมามันเข้าไปแล้วนะคะ มันเข้าไปกันแล้วค่ะ นี่อีบ้าไม่ต้องเข้ามา
Here I come.
ดีค่ะ อุ้ยแต่จัดการฟาร่าได้นี่คือสะใจเวอร์คุณผู้ชม อีฟาร่าคงเกลียดดิฉันเนาะค่ะว่าแบบอีนี่เป็นอะไรกับนาง โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่อีบ้า
这样可以挡住他们。
อุ้ยตายอีเทเซอร์นี่วุ่นวายมากเลยอ่ะ ไม่ต้องเข้ามาก่อนไม่ต้องเข้ามาก่อนข้างในก็แลดูวุ่นวายแล้ว นี่กั้นไปก่อนค่ะ
升起来吧！
โอ้โอ้โอ้อีนี่อีเทเซอร์อุ้ยเกนจิค่ะนี่ อีหอยนางรมตายอีหอยอีหอยนี่อีบ้า
起来吧，冻住，
ไปค่ะผู้ที่เจ๋า
不许走！
นี่แข็งให้หมดแข็งให้หมด แข็งให้หมดนี่อีมาสมค่ะอีเทเซอร์โอ้ยลิงค่ะลิงค่ะ โอเคค่ะ ป้องกันตัวก่อนนะคะจังหวะนี้ นี่อีบ้าอีลิงบ้าอีลิงบ้า โอ้ยโอ้โอ้ชีวิตชีวิต นี้แน่ไปค่ะไปค่ะ
这样可以挡住他们。
โอ้โอ้ตาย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  โอ้ตายหูยจัสติกนะคะมาได้จังหวะมากคุณผู้ชมอีนี่ <laughs> เมื่อกี้ถ้าไม่มีจัสติกเรารอดนะคะ มาได้จังหวะแบบสุดๆเลย โอ้ยตายแล้ว
Everyone is counting on me.
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเรายังทำได้ดีอยู่เนาะสถานการณ์น่าจะยังคงที่อยู่มั้งคะเนี่ย ไปค่ะอีเมยค่ะอย่าเสียเวลานะคะเสียเวลาไม่ได้เลยจังหวะนี้โอ้ยคุณผู้ชมมันมากอีนี่ <laughs> โอ้ยแต่แล้วไม่น่าเชื่อนะคะคือแบบถ้าคนที่ติดตามมาจะรู้นะที่ดิฉันบอกไปตั้งแต่ต้นน่ะคือดิฉันเป็นตุ๊ดที่ไม่เล่นเกมแนว FPS นะคุณผู้ชมคือเล่นไม่เป็น แล้วอีนี่ปรากฏพอมาลองเล่นแบบ สนุกอ่ะเฮ้ยมันอยู่กันเต็มเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอีพวกนี้ โอ้โอ้ตายตายตายข้างในนี่ได้กันหมดแล้วค่ะ โอ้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  โอ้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  หนีอีบ้าโอ้ยโอ้ย หุบก่อนค่ะหุบก่อนค่ะหุยเยอะเกินเยอะมาก เยอะมากคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เยอะเกินนะคะอีนี่ <laughs> โอ้ยมันบุกเข้ามาแบบอลังการงานสร้างมากค่ะ หอยมากคุณผู้ชม โอเคค่ะ มาอยู่ตรงนี้นะคะ มาค่ะอีเมยสู้ต่อไปค่ะยอมแพ้ไม่ได้
谢谢。
ดีค่ะ
Ice wall coming up.
นี่อีเกนจิมา อีเกนจิอีเกนจินี่อีบ้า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  อีบ้าตายไปเลยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับอีเมย เกลียดนางอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหอีฟาร่านะคะ อีนี่ก็แบบ โอ๊ยตายตายตายชีวิต อีบ้า โอ้ตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มามากันมันทุกทิศนี้แหละค่ะ มากันมาทุกทิศมากันทุกทิศทุกทางจิ้มหัวตายไปเลยค่ะนี่อีริปเปอร์ทำไมโอ้ยแน่จริงอย่าหลบสิ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมนี้อีบ้าอีบ้า เล่นกับใครไม่โอ้ยมังกรฟ้ามากค่ะ อีเทรเซอร์ระเบิดโอ้ยตาย <laughs> มันมากคุณผู้ชมอีเมย นี่แน่อีบ้าไม่ต้องเข้ามาก่อน อีฟ้าล้านอีฟ้าอีฟ้าล้าน โอ้โอ้ตายตายตายชีวิต นี่กั้นตรงนี้ก่อนค่ะเผื่อนางมา อีบ้าอีบ้า โอ้ยคุณผู้ชมเมาหมดแล้วตอนนี้ <laughs> มั่วมากคือมันอีลุงตุงนางไปหมดนี่ดิฉันแบบ นี้ค่ะอีบ้าไม่ต้องเข้ามา เฮ้ยคุณผู้ชมมันอีลุงตุงนางแบบมากๆเลยอะ แต่สนุกนะคะ อีลุงตุงนางแต่แบบสนุกมาก นี้อีริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์ นี่อีบ้า แค้นนะคะแค้นริปเปอร์มาหลายตามากบอกเลย
This will stop you.
โอ้ยโอ้โอ้ตาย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 ชีวิต โอ้ยจัสติกแล้วจัสติกแล้ว จัสติกแล้ว โอ้ยอีนี่อยู่ๆมาจัสติกนะคะ นี่อีบ้าไม่ต้องเข้ามาค่ะ โอ้ตายคุณผู้ชม นี่ตายไปค่ะอีดีว่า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  ตายไปค่ะตายไปค่ะ โอ้อีฟาล้านอีฟาล้าน โอ้ยคุณผู้ชมเมามันนะคะตอนนี้ <laughs> ดิฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะมันมันมากเลย ตอนนี้คือแบบ ขออนุญาตสู้ก่อนนะคะคือหมั่นไส้พวกนางนะคะบางทีดิฉันจับค่ายหมดอีพวกนี้
Thank you.
ดีค่ะ
Enemy seen.
ดีค่ะ โอเค
Get past
กั้นมันไปค่ะไม่ต้องให้มันเข้ามานะคะอีพวกนี้อีเมย อีเมยอีเมยนี้อีเมยสมค่ะตายไปสวยๆ
Systems checked out.
นี่อยู่คนเดียวเลยอีดีว่าอยู่คนเดียวเลยอยู่คนเดียวเลย นี่เรียบร้อยค่ะตายไปค่ะหลุดค่ะล่างหลุดมาก โอ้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 อีนี่ ไปค่ะ โอ้โอ้โอ้ ตายตายตายชีวิต โอ้ตายตายตาย นี่ไปค่ะไปค่ะไม่ต้องเข้ามา <laughs> อุ้ยคุณผู้ชมเมามันมาก โอเคค่ะ กันมันต่อนี้โอเคสวยมากเลยนะคะเล่นอีเมยตานี้รู้สึกว่าค่อนข้างทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะอยู่ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
Ice wall coming up.
ไปค่ะไม่ต้องเข้ามาค่ะอีพวกนี้ มันจะรำคาญดิฉันไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ดีค่ะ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  โอ้ยคุณผู้ชมมันไปแล้วมันไปแล้ว อีนี่ โอ้ย ตาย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  นี่ค่ะไปค่ะกั้นไว้ก่อน โอ้ยมังกรมังกร
冻住，
โอ้จีเจ๋า
不许走！
ใช้กับใครเนี่ย <laughs> อีนี่นึกว่ามันบุกเข้ามาเยอะนะคะไม่เป็นไรค่ะ ดีค่ะ อุ้ยสวยมากเลยตานี้คุณผู้ชม โอ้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 ชีวิตชีวิตชีวิต ดีค่ะโอ้ยอีฟาล้าน
冰墙升起来吧！
อุ้ยมันน่ะ นี้อีมาอีมา อีบ้า อีฮันโซ โอ้ย กั้นไป
瞧瞧这个。
ไม่ต้องมา อีนี่แบบ <laughs> กั้นมาก เกนจินะคะ โอเคค่ะ ไม่รู้หายไปไหนละอ่ะกั้นต่อ
Let's see you get past the cheese.
มาค่ะมาค่ะแน่จริงมาแน่จริงมา โอ้ตายตายตายชีวิต
Damage increased. 冰墙升起来吧！
ดีค่ะนี่อีริปเปอร์ริปเปอร์ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดได้ได้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหลบได้คุณผู้ชม <laughs> หนีก่อนหนีก่อน
Nerf this!
โอ้ตาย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 ชีวิตหลบค่ะ หนีสวยมากโอเค สวยสวยนะคะจังหวะนี้
这样可以
นี่อีบ้าไม่ต้องมาไม่ต้องมา
了吧？
โอ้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  นี่อีบ้าอีบ้าอีบ้า ดีค่ะดีค่ะ
冰墙升起来吧！
โอ้โอ้เกนจิเกนจิ ไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะชนะแล้วเนี่ย โอเคค่ะหลบก่อนหลบก่อน ดีค่ะ
Together, we can do this.
โอ้ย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 ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์อยาอยา อยาอยา
冻住，
ปูจี้เจ๋า
不许走！
ไป โอ้ยสมค่ะตายไปให้หมดอีพวกนี้ นี่สวยมากคุณผู้ชมอีเมยตานี้บอกเลย ชนะแบบใสๆโอ้ยคุณผู้ชมมันมาก อีนี่ไม่ไหวแล้ว อีเมยบูแบบ บูได้ใจมากคุณผู้ชมอีนี่ หล่อนไปเป็นสาย attack ไหม <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมแต่มันมากจริงๆอ่ะ โอ้แต่ละริปเปอร์ได้นะคะ ทีมมันรู้สึก อีนี่ตายกันหมดมาอัดกันอยู่ในบ้าน อีบ้า <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมสนุกมากเลยอ่ะตานี้ โหวตให้เมอร์ซี่สวยๆเลยนะคะ นางทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยแหละจริงๆทีมเราทำหน้าที่ได้ดีทุกคนเนาะมันเลยรอดไงคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูสรุปนะคะ โอเคค่ะสรุปเฮ้ยค่าไปได้12ตาย2ถือว่าเลิศอยู่นะสำหรับดิฉันน่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ